ครับคุณผู้ชมคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท นโยบายของรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ ซึ่งสามารถจะใช้จ่ายซื้ออะไรได้บ้าง อะไรที่ซื้อไม่ได้ แล้วก็ถอนออกมาเป็นเงินสดได้หรือไม่นะครับ การใช้จ่ายเนี่ยนะครับเขากำหนดเอาไว้ว่าสามารถนำไปซื้ออาหารเครื่องดื่ม ยารักษาโรค เครื่องมือทำมาหากินในร้านค้าที่มีรัศมีใกล้บ้านเรา สี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะซื้อของบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ การรับเงินรับเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลนะครับ แล้วก็เขากำหนดในรัศมีการใช้จ่ายเงินที่เขากำหนดตรงนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะต้องการการกระจายการจับจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจทุกชุมชนทุกท้องถิ่นทั่วประเทศ การใช้จ่ายใช้จ่ายภายในระยะเวลา หก เดือน จะทยอยใช้ ก็ได้หรือจะใช้ครั้งเดียวเลยก็ได้นะครับ ด้วยการใช้บัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ กรณีที่ไม่มีโทรศัพท์ไม่สามารถจะเข้าถึงแอปพลิเคชันได้ทำอย่างไร เพียงแต่เรามีบัตรประจำตัวประชาชน นะครับ และก็โค้ดสำหรับการใช้จ่ายเงินก็สามารถใช้เงินดิจิทัลได้นั่นเองนะครับ นี่คือหลักเกณฑ์ทั้งหมดของการใช้จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เป็นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท นโยบายของพรรคเพื่อไทย ถ้ามีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับ